ทุ่งนาที่ผมจะออกไปหาจับกบนั้นมันเป็นผืนนาที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็จะมีสวนยางพาราและสวนผลไม้ของชาวบ้านขนาบอยู่ทั้งสองข้าง ซึ่งมันก็อยู่ห่างไกลจากตัวหมู่บ้านออกมาประมาณสองกิโลเมตรครับ และพอผมขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่ข้างทางแล้วผมก็ส่องไฟมองหาตากบไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนประมาณเที่ยงคืน ตอนนั้นผมกำลังเดินเลียบเลาะไปทางเดิมเพื่อที่จะกลับไปเอารถที่จอดไว้เพราะว่ามันก็ดึกมากแล้ว ซึ่งขณะที่กำลังเดินส่องไฟไปเรื่อยๆผมก็ได้ยินเสียงกบมันร้อง